สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสถานีรักใจนะคะ เรายังอยู่ในคอนเทนต์เดิมก็คือสโลแกนของเรา วันนี้คุณรักตัวเองอย่างไร้เงื่อนไขได้หรือยัง ตอบตัวเองให้ได้นะคะว่าวันนี้เราเอาหัวใจไปแปะไว้ที่ใครบ้างเรา รักคนอื่นรัก มากมายเต็มไปหมดเลย แต่ว่าเรา กลับมามองดูหัวใจตัวเราเองได้หรือเปล่า เรารักตัวเองอย่างไร้เงื่อนไขได้หรือเปล่า ถามตัวเองแล้วก็ตอบตัวเองให้ได้นะคะ คือวันนี้เราจะมาเล่าให้ฟัง คือ EP ที่แล้วว่าเราเล่าให้ฟังแล้วใช่ไหมว่าเราลดน้ำหนัก 40 กิโลลงมาได้ใน 1 ปี ก็คือวันนี้เราจะมาเล่าให้ฟังว่ามันลดลงมาอย่างไงนะ คนที่เขามีความคิดที่จะลดน้ำหนักอะนะสำหรับเราอะถูกแบ่งเป็น 3 ประเภท คือประเภทที่ 1 ก็คือ คนที่เขาสุขภาพดีอยู่แล้วนะ แบบคนแบบนี้จะลดอะไรก็ได้เพราะร่างกายเขาไม่ได้ป่วย กับคนประเภทที่ 2 ก็คือคนที่แบบ อ้วนแต่ยังไม่ได้ป่วยมาก ก็คือมีความเสี่ยงที่จะป่วยหลายโรค อันเนี้ยความเข้มข้นในการลดน้ำหนักเนี่ยก็ต้องเพิ่มขึ้นมาหน่อยกับประเภทที่ 3 คือป่วยมาก ป่วยแบบเงือกเลยอย่างเราก็คือเป็นเบาหวาน เป็นความดันเป็นโน่นนั่นนี่อะไรเงี้ยเนาะเป็นหอบหืดด้วยแล้วก็ ต้องใช้ความเข้มข้นในร่างความขั้นตอนอะมาลดน้ำหนักที่เข้มข้นขึ้นหน่อยเพราะว่า ร่างกายอะมันพังไปเยอะแล้วคือมันดื้ออินซูลินมันโน่นนั่นนี่แล้วเนาะมันก็คือเริ่มแรกถ้าคุณคิดว่าคุณแบบ
ง่ายสุดเลยอะ
ยังตัดข้าวไม่ได้ตัดแป้งไม่ได้ก็คือ ตัดขนมก่อน คืออย่ากินขนมเยอะตัดอาหารแปรรูปทิ้งหรือตัดขนมทิ้งไปเลยก็ได้ตัดขนมแล้วอ่ะ ก็ แบ่งเวลากินคือกิน อย่ากินจุกจิกนะกินให้น้อยช่วงเวลาให้น้อยที่สุดคุณอาจจะเอา IF เข้ามา ร่วม ในการกินอาจจะทำ 18-6 หรือ 4-4-12 18-6 ก็คือเราก็อาจจะนับช่วงเวลาอาจจะตัดมื้อเช้าทิ้งกินเที่ยงคือกินแค่6ชั่วโมงอะ แต่ไม่ใช่ว่า6ชั่วโมงนี่กินจุกจิกทั้ง6ชั่วโมงเลยนะอาจจะกินแค่แบบ ตัด3ปกติเรากิน3มื้อใช่ไหมตัดทิ้งไป1มื้อมื้อไหนก็ได้ตัดมื้อเย็นทิ้ง ตัดหรือจะตัดมื้อเช้าทิ้งอย่างเงี้ยก็คือแล้วแต่กิจวัตรของแต่ละคนนะ ต่อมาก็คือ กิน low carb ก็คือ low carb ก็คือ กินที่มีประโยชน์อะกินแป้งที่มีประโยชน์ไม่กินแปรรูปแล้วก็กำหนดแป้งต่อวันคุณอาจจะกำหนดว่า ลดแป้งลงมาให้กิน อาจจะแค่เหลือแค่1ทัพพีอะไรแบบนั้นน่ะก็คือได้เหมือนกัน แต่ว่าหลังจากถ้าเกิดว่าเราเป็นคนประเภทที่3ที่เราเล่าให้ฟังใช่ไหมคือเป็นคนที่ป่วยแล้วอะดื้ออินซูลินแล้วอะ คือการกิน low carb อะมันอันนี้คือเราลองด้วยตัวเองนะมันยากอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าสำหรับตัวเราเองอะคือถ้าเราอะโหลดแป้งและน้ำตาลเข้าร่างกายเนี่ยคือเราจะแบบทำ IF ไม่ได้เลยอะ เราจะเว้นช่วงเวลาการกินไม่ได้เลยเพราะว่ามันเหมือนว่าร่างกายเราเรียกร้องหาของที่อยากกินตลอดเวลา เพราะฉะนั้นนะเราก็เลยสำหรับเราเราก็เลยเริ่มจากการกินคีโตแบบไม่เครียดตามเพจคีโตไม่เครียดก็คือเราก็จะมี communication มีเพื่อนๆพี่ๆที่เขาไปสร้างกลุ่มคีโตไม่เครียดใน Facebook ไว้นะเราแปะหน้าลิงก์ไว้ตรงนี้นะ ก็คือเราก็เข้าไปอยู่ในสังคมนั้นเข้าไปอยู่ในกลุ่มคนนั้นแล้วเราก็จะมีแรงบันดาลใจเข้าไป เสพแรงบันดาลใจว่าคนที่เขาแบบว่ากินแบบนี้แล้วเขาลดน้ำหนักลงได้เนี่ยแล้วมันจะทำให้เรามีพลังนะแล้วก็กินคีโตไม่เครียดก็คือแบบ ไม่แป้งไม่น้ำตาลไม่ผงชูรสทำอาหารกินเองก็อารมณ์แบบ ไม่กินข้าวไม่กินขนมแดกแต่กับกินแต่กับอย่างเดียวเลยแล้วก็น้ำมันน่ะใช้น้ำมันมะพร้าวหรือน้ำมันหมูตัดน้ำมันพืช ที่เขาแบบว่า น้ำมันพืชแปรรูปอะพวกน้ำมันถั่วเหลืองน้ำมันทานตะวันอะไรพวกนั้นน่ะตัดทิ้งให้หมดเลย ก็คือน้ำมันพืชที่มันเป็นใสๆอะเราตัดทิ้งนะคะเราจะไปใช้น้ำมันธรรมชาติน้ำมันที่เจอความเย็นแล้วมันแบบ มีไขอะน้ำมันหมูน้ำมันมะพร้าว เราก็กินอยู่2อย่างนี้นะคะแล้วก็ทำ IF เนี่ยเริ่มแรกเราก็ค่อยๆเป็นค่อยไปเริ่มแรกเราเริ่มจากทำ 18-6 ก่อนก็ได้ พอเราเริ่มทำ 18-6 อยู่ตัวแล้วอะ เราก็ อัปเกรดขึ้นมาทำ 23-1 ก็คือกินมื้อเดียวหรือ ใน1อาทิตย์อะคุณอาจจะทำ 18-6 2 วันวันที่3ทำ 23-1 อะไรแบบนี้ก็ได้นะถ้าคุณทำกินมื้อเดียวทุกวันไม่ได้แล้วคุณรู้สึกว่ากินแล้วเครียดเนี่ย คุณก็ปรับเปลี่ยนตามที่เราแบบว่าสะดวกตามแบบ activity ก็คือ activity ของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันความเครียดของแต่ละคนเนี่ยมันก็ไม่เหมือนกันนะคุณก็ปรับเปลี่ยนได้เลย อันนี้ก็คือ แบบคีโตไม่เครียดเนาะแล้วมันก็จะมีแบบว่าเข้มขึ้นมา จากคีโตไม่เครียดเนี่ยก็คือกิน CD กิน CD คืออะไร CD ย่อมาจาก Carnivore Diet ก็คือเน้นกินเนื้อสัตว์ เกลือพริกไทยแค่นั้นมีมานานแล้วนะคะแต่ว่า
กินซีดีเนี่ย มัน
คนอาจจะแบบไม่ค่อยพูดถึงหรืออะไรกันบางคนก็อาจจะไม่รู้จักเลยคือสมัยก่อนเนี่ยคุณหมอเนี่ยเขาจะใช้วิธี Carnivore Diet ในการรักษาโรคลมชักในเด็กหรือว่าโรคแบบภูมิแพ้อะไรที่มันแบบ หนักๆมากอะเพราะว่า มันเหมือนกับว่าถ้าเรากินแค่เนื้อสัตว์เราก็จะตัด สิ่งที่เราแพ้ในผักในโน่นนั่นนี่ออกไปได้เนาะ เราค่อยๆตัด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 มาแล้วก็เราจะรู้ได้ว่าเราแพ้อะไรแล้วมันก็ ถือเป็น ขั้นที่เข้มสุดของเรา แต่เราเคยลองกินซีดีแล้วเนี่ยนะ เอาที่กินยาวๆนะ ได้2ครั้งในชีวิตก็คือประมาณครั้งนึงครั้งแรกอะเรากิน ลดไม่ได้เยอะเหมือนกันนะ20กิโลได้มั้งแล้วว่า แต่ว่าพอหยุดกินอะคือเราต้องบอกว่าเราอะเป็นคนที่ชอบกินผักมาก พอเรากินซีดีอะแล้วเราก็เป็นคนชอบกินแบบ ชอบกินของอร่อยอะชอบกินรสจัดชอบอะไรแบบเนี้ยมันก็เลยรู้สึกว่าไม่ค่อย happy กับการกินซีดีเนาะพอกินได้3เดือนอะแล้วพอเราออกจากซีดีมา เราก็พอกลับมากินปกติเราก็กลับมาอ้วนใหม่เราก็เลยรู้สึกว่า มันไม่อาจจะไม่ใช่คือในสิ่งที่คนอื่นที่เขาทำแล้วดีเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเราทำแล้วมันจะเหมาะกับเราคือเราก็ต้องลองผิดลองถูกแต่ว่าเราก็ลองนะคือความจริงแล้วว่าเราอาจจะแบบ ปีหนึ่งอะเราอาจจะแบบchallenge ตัวเองกินซีดีสัก2เดือน ก็ได้นะถือว่าเป็นการทำที่เข้มข้นไงแล้วก็ ทำ IF แบบเข้มข้นด้วย IF แบบเข้มข้นก็คือเรามีแบบ มีทั้งกินมีทั้ง 18/6 มีทั้งone meal a day ก็คือ 23/1 แล้วก็มีทั้ง alternate day fasting alternate day fasting เนี่ยก็คือ กินวันเว้นวันก็คือ alternate day fasting เนี่ยก็คือเขาบอกว่ามันเหมาะ ที่จะเหมาะกับคนที่ต้องการที่จะรักษาโรคเบาหวานเนาะเพราะว่า มันมีช่วงเวลา fast ที่ยาวนานเราก็เลย เอา alternate day fasting เนี่ยเข้ามาใน IF ใน random เขาเรียกว่าอะไรใน rotate IF ของเราด้วยเพื่อให้มันมีช่วงเวลาที่แบบว่า fast ยาวๆแล้วละมันจะเกิดในช่วงที่เวลาที่เรา fast เนี่ยมันจะกระตุ้นการทำงานของอินซูลินได้ดีขึ้นเสียงเราเริ่มเบาเพิ่มใหม่นะ ทีเนี้ยก็คืออย่างที่บอกว่าเรากินซีดีได้3เดือนแล้วเราก็ ไม่ไหวเนาะเราคิดถึงการกินผักคิดถึงแบบ อยากกินยำอยากกินรสจัดอยากกินอะไรอย่างเงี้ยบ้างเราก็เลยกลับมากินคีโต แต่ว่าเราก็ทั้งหมดทั้งมวลที่ทำมาทั้งหมดเนี่ยมันก็คือลดน้ำหนักจาก118เมื่อต้นปีที่แล้วนะค่อยๆลงมาเรื่อยๆจนเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยเราลดลงมาได้เหลือประมาณ78กิโลกรัมแต่ว่าตอนนี้เรา เริ่มมาศึกษาทางเรื่องเกี่ยวกับจิตวิญญาณเกี่ยวกับพลังงานเนาะเรา อยากจะกิน เจ๋งเป้ง เราอยากจะกินมังสวิรัติ ก็คือเรา ก็เลยแต่ว่า เป็นมังสวิรัติที่เราก็อยากจะอยู่ในเวที่รักษาเบาหวานลดน้ำหนักของเราได้อยู่เนาะเราก็เลยกิน มังสวิรัติแบบคีโตวีแกนจะเรียกว่าคีโตวีแกนก็ เฮ้ยแมวกวนมากเลยเจ๋งเป้งหลบแม่ไปจะเรียกคีโตวีแกนก็ไม่ได้นะเพราะว่า คือวีแกนคือมังสวิรัติมันก็มี3แบบเนาะมีทั้งแบบที่กินปลาแบบที่กินไข่กินนมกินผลิตภัณฑ์จากสัตว์กับแบบที่ไม่กินผลิตภัณฑ์จากสัตว์เลยของเราอ่ะ ก็คือเหมือนเป็นคีโตมังอ่ะแต่ว่ายังกินไข่กินผลิตภัณฑ์จากสัตว์ได้อยู่แต่เราไม่กินน้ำผึ้งไม่กินน้ำตาลไม่กินแป้ง ก็คือเน้นกิน ผักกับโปรตีนที่มาจากพืชซึ่งของเราจะเน้นเป็นไข่เทมเป้ เน้น2อย่างเลยแต่ไม่กินเต้าหู้ด้วยเนาะเต้าหู้เรากินเต้าหู้ไข่ที่คีโตไม่เครียดเขากินได้อะแต่เต้าหู้ทั่วไปอะเราไม่กินเต้าหู้แข็งอะเราไม่กินตอนนี้เราก็เลยมากิน คีโตมังแต่ว่าก็น้ำหนักก็ไม่ขึ้นนะ แต่เราอยู่แบบกินแบบรีแลกซ์หน่อยคือถ้าเรานัดเพื่อนเราก็จะกินปกติ ในวันที่นัดกินวันเกิดมั่งนัดไปกินข้าวที่สยามมั่งก็อยากกินอะไรก็กินเลยแต่ว่า ในตอนที่เรากลับมาใช้ชีวิต ว่าในวันธรรมดาของเราเราก็จะกินทำอาหารมังสวิรัติกินเอง มันก็บางทีเรามันก็ขึ้นมาบ้างขึ้นมาแบบ80บ้างแต่ว่าพอเรากลับมากินมังสวิรัติในเวของเราเองอ่ะมันก็จะลงไป78เท่าเดิมเราก็ไม่ได้เร่งรีบเนาะ เราก็โอเคกับ ตัวเองในทุกวันนี้เรารู้สึกว่าเป็นตัวเองอ่ะมันเป็นได้ตลอดไปเป็นคนอื่นอ่ะเขาพูดว่าไงวะคือเป็นคนอื่นอ่ะเราเป็นได้แป๊บเดียวเนาะทุกคนแต่ว่าถ้าเป็นตัวเองอ่ะ เราเป็นได้ตลอดไปเพราะฉะนั้นน่ะ เราอ่ะ ใช้ความรักตัวเองในแบบที่เราอยากจะเป็นน่ะนำทางชีวิตเพราะว่า มันอ่ะจะทำได้นาน คือทำอะไรมีความสุขเราแบบอยู่ชอบในเวนี้เราก็ทำไปเลยนะทุกคน นี่แหละวันนี้เราก็แค่จะมาเล่าให้ฟังว่าเส้นทางการลดน้ำหนักของเราอ่ะมันเริ่มมาจากอะไรแล้วก็ ทำยังไงบ้างแต่ว่ายังไม่ได้ไปลงรายละเอียดมากเนาะเอาไว้เดี๋ยวเรามาเล่าให้ฟังเรื่อยๆนะว่าเทคนิคในการลดน้ำหนักในแต่ละวิธีเนี่ยมันมีเทคนิคยังไงบ้างแล้วว่ามันทำแบบเราเอามาปรับเปลี่ยนเอามาใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้ยังไงแบบที่ไม่เครียดมากนะ40กิโลที่เราลดลงมาได้อะ เราทำมาแบบไม่ได้เร่งรีบนะไม่ได้ไปกดดันไม่ได้แบบทำแล้วเครียดเงี้ยเราไม่โอเคเรารู้สึกว่า เราสามารถเอาทุกอย่างอะมาปรับให้มันเป็นชีวิตเราแบบที่ไม่เครียดได้แบบว่า น้ำหนักก็อาจจะลงบ้างขึ้นบ้างลงบ้างช่างมันเถอะขอให้คุณทำแล้วแบบว่า มันเราอะเป็นตัวเราเองในเวอร์ชั่นที่ดีกว่าเมื่อวานนี้ได้แค่นั้นนะพอแล้ว นะทุกคนวันนี้ลาไปก่อนนะคะขอบคุณที่แวะเข้ามาฟังแวะเข้ามาติดตามสถานีรักใจฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ